สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็อย่างที่รู้ๆกันแล้วนะคะ ทุกคนว่าช่วงนี้คือตุรกีคือกำลังสิ้นสุดเทศกาลรามาดอนถือศีลอดนะนะคะ แล้วก็ จากที่ถือมาหนึ่งปี เอ้ยหนึ่งเดือน ตอนนี้ก็สิ้นสุดลงแล้ว แล้วตอนนี้ก็เป็นวันหยุดวัน bayram เป็นเทศกาลเป็นประเพณี bayram ของชาวตุรกีน้องจีเจจะสวัสดีใช่ไหมลูก <laughs> ผมทรงอะไร ก็คือมันจะเป็นเทศกาลวันหยุดยาว แล้วก็เป็นอ่าเป็นวันรวมญาติ เป็นวันอ่าไหว้ขอพรผู้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวยังไงพิมพ์ก็จะพาเพื่อนๆไปชมประเพณีวันวันหยุดยาววัน bayram ของตุรกีนี้ว่าเขาทำกันยังไงเป็นยังไงนะคะ ส่วนมากก็จะมีเป็น ทำขนมหวานแต่ละบ้านนะคะทำพวก บักละวาขนมขึ้นชื่อตุรกีทำข้าวขนมข้าวหอใบองุ่นอะไรประมาณนี้ต่างๆ ส่วนมากครอบครัวต่างๆ ก็จะทำอาหารเมนูประมาณนี้นะนะคะ เวลาเราไปเยี่ยมแล้วก็จะ เขาก็จะมีอาหารออเดิร์ฟมาเสิร์ฟพวกเราประมาณนี้แหละนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้บ้านพิมพ์ก็ทำเป็นบักลาวาของตุรกีด้วยแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงพิมพ์จะพาไปชมอีกทีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวยังไงตอนนี้เราไปไหว้คุณปู่กับคุณย่าข้างบนก่อนนะคะ โอเค bye Are you ready?
Hadi.
Ready.
Hadi.
ไปค่ะ Evet.
Dur.
เสร็จแล้ว handsome แล้วครับลูก โอเค
Dur.
Handsome.
Hazır mısın? Hadi gel.
Efe, sen niye çöktün? Kalk sarıl bana gel.
นา
Bakın bakın.
Yok.
Hadi.
Gel.
Hadi annene ver şimdi.
Git anneye ver koş.
Gel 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 gel
Anneye ver anneye önce.
gel. โอ้ Çok güzel. เดี๋ยวเขาก็จะแจกขนมหวานทอฟฟี่กันนะคะทุกคน บาโบเลย <laughs> ชอบตัดเลือนเนี่ย อ่ะอันนี้ยัง
Bu eline.
อบอบ önce öp
Hadi öp.
เออ
Ay, kuzum benim.
เอ้ขอบคุณครับลูก thank you ก่อน Teşekkür ederim yap
ขอบคุณครับ yap oğlum. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ yap.
Teşekkür ederim yap อย่าให้ เย้ขอบคุณครับสิลูก
Kim var?
thank you thank you no not yap
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Where you go baby ไปบ้านย่าทวดใช่ไหมครับ Baby go darling ป๊าป้านี่โอเค
Babaanne.
ไปบ้านย่าทวดกันนะคะ มานั่งกับแม่แล้ว ตอนนี้พิมพ์กับแฟนแล้วก็น้องซีเจกำลังจะไปบ้านย่าทวดกันนะคะ หลังจากนั้นก็จะไปบ้านเอ่อยายทวดนะคะ ถึงจะต่อบ้านลุงบ้านป้าต่อต่อต่อไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> Today eating ทัดเลยใช่ไหม baby
Evet.
<laughs> วันนี้เราจะ กิน
Bekle Deniz, ben gözlüklerimi takayım.
ขนมหวานกันแบบจุกๆไปเลยนะคะทุกคนค่ะ ขนมหวานตุรกีนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะ
Hadi gidiyoruz.
ป๊าป๊า handsome แล้ว
Let's go.
<laughs> เอ๊ะ บ้านย่าจะอยู่ใกล้ๆนะคะ ทุกคนไม่ได้ไกลนะคะ สองพ่อลูก เอ๊ handsome รูปหล่อของฉัน <laughs> บ๊ายบายมา
Benim oğlum o benim.
ถึงบ้านย่าแล้วนะคะ เจอคุณย่าแล้วนะคะเบนเบบี้เบน
Deniz. Ben de çekeyim sizi hadi.
İyi bayramlar babaanne. Sana da iyi bayramlar olsun. Yukarıda şey bilemedim. Ha, sonra verdim bunun ayarında dedim.
เออ
Deniz öp, öp elini nenen.
เดนิส อบอบเน่เน่เบน kiss kiss อาเท
Gel al bakalım burada.
Elini öptür öyle ver şeker. Vereceksin. Öp.
อบลูกอบ
Öp hadi.
อันนี้ปั๊บอ่า M is
Burada sarma.
Sarma
Sarma.
อันนี้เป็นข้าว
Üzüm,
ห่อใบองุ่นนะคะ
pilav, pirinç. İçeri gelelim, hiç zahmet etme be. Uğraşma. İçeri gelelim.
Sehpa getirir şimdi böyle.
Bir, bir yardım etsin baba.
เนี่ยเนี่ยค่ะทุกคน ของว่างสุด ฮิตของชาวตุรกี
Tatlı mı istiyor?
ข้าวห่อใบองุ่น
Okey otur. Otur sen. Verecek babaanne, tamam.
Bakalım.
Ne verecek ha? Al bakalım şimdi. Al.
ฝีมือย่าทวด
Herkesin kendi yatağı, kendi
แล้วตอนนี้พิมพ์ก็มาบ้านคุณป้าต่อนะคะทุกคน
Öyle oluyor evet.
ค่ะ
Öyle oluyor.
yatağımda diyor rahatla uyumuşum diyor. Deniz, ah senin pantolonunu yiyorum ben.
İyi bayram ตุรกี
Yeniden tutayım isterseniz.
Ha tut yerinden hadi. Tut yerinden. Şey şey pime tut pime.
อะไรนะ
Olay orada.
ประเพณีตุรกี
Biz de biz şeyliyiz dedi.
Bu, bu anneannem
Aynen, aynen.
Ee, yeşil oldu.
işte iki bin senesinde
เป่าสิลูกเป่า
ben hiç hatırlamıyorum yani.
E, niye bilemezsin?
Sak.
Neredeymiş o da dur bakayım dedin ama olay
ดื่มกาแฟตุรกีกันนะคะ
Hayır.
iki bin on üç iki bin yirmi beş.
Mesela sana da vereceğim, buna da vereceğim.
Ben de istiyorum amcası. Bana
Hadi öp bakalım. Öp vereceğim.
ยับลูกยับ kiss kiss
Öp para verecekmiş.
Hadi öp.
Bak öp.
Al bakalım.
อันน่ะแน่
Al şimdi vereceğim.
thank you ก่อนลูก ขอบคุณครับก่อนลูก bravo
Hadi şimdi öp.
Bırakma.
bravo ขอบคุณครับก่อนลูก ขอบคุณครับก่อน thank you ก่อนลูก เดซี เจเดนิส
Thank you yap.
thank you
Thank you, thank you yap.
thank you อับลาลูก โอเค
Bak.
อันนี้
Bolu maçını alaydık. Biz şu an bu şey bu kadar sıkıntı çekmezdik biliyor musun?
ตอนนี้พิมพ์ไปบ้านป้าต่อนะคะ ป้าคนเล็กฮัลโหล Hoş bulduk.
Yorma çocuğu. Yoruyor beni, yoruyor beni.
Bayram มันก็จะเป็นเทศกาลไหว้ทักทายนะคะ ทุกบ้านก็จะมีแต่ขนมหวานขนมหวานชากาแฟมาเสิร์ฟอยู่เงี้ยทุกๆบ้านเลยค่ะทุกคนค่ะ อ่าเมนูก็จะคล้ายๆกันขนมหวานบักลาวา หรือไม่ก็ข้าว
Duruyor, yer yokmuş, hazırmış mobilyalar ondan.
พันใบองุ่นประมาณนี้ค่ะ
Bir zaman.
เดี๋ยวเราจะไปบ้านป้าคนโตต่อนะคะ แล้วก็จะไปต่อบ้านยายทวด แล้วก็หมดภารกิจไหว้ญาติๆนะคะ ทุกคนค่ะ ดูน้องจีเจไม่ยอมจะนั่งรถกับป๊าป๊าเดี๋ยวออกไปถนนใหญ่พิมพ์ก็เอามานั่งด้วยนะคะ อ่าและหลายคนอาจจะถามว่าทำไมไม่เอาน้องนั่งคาร์ซีททำไมเอาน้องนั่งเอ่อกับป๊าป๊าเวลาขับรถก็คือ บ้านเราจะอยู่ในละแวกเดียวกันนะคะ รัศมีแค่หนึ่งกิโลสองกิโลแค่นี้เองค่ะมันยังไม่ได้ออกไปถนนใหญ่ ก็จะเป็นซอยเล็กๆ ยิบยิบย่อยๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคนค่ะนะคะ ก็ไม่ได้ไกลหรอกป๊าป๊าก็ขับแบบ slowly slowly ช้าๆ ไปเรื่อยๆนะคะอืมฮัลโหลวันเหนื่อยของเรา น้องซีเจวันนี้วันรวย <laughs> ตอนนี้พิมพ์กับแฟนก็มาถึงบ้านป้าแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวก็ไปบ้านยาย หลังสุดท้ายก็สิ้นสุดภารกิจนะคะทุกคนค่ะตอนนี้เราก็กินข้าวขององุ่นกับบักลาวาเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะ
Bak bak ablaya bak nereye çekiyor. Bayram mübarek olsun.
Bayramımız mübarek olsun.
Teşekkür ederiz. Bu ikisini de
อ่ะเบน
Seni de mi çekeyim? Hadi çekeyim.
อ่ะ
Video yapıyor şimdi.
İyi bayramlar. Deniz.
ตอนนี้พิมพ์กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนก็มีญาติญาติที่เป็นน้องของแม่นะคะ น้องของพ่อเขาก็ มาไหว้พ่อปู่กับแม่ย่าพิมพ์เหมือนกันนะนะคะ วันนี้ก็ ปาเข้าไปสี่โมงเย็นแล้วนะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจกันบ้างหรือเปล่า วันนี้เป็นประเพณี วัน bayram วันหยุดยาว หรือวันพักผ่อนหลังจากวันรามาดอนที่เขาถือศีลอดมานานหนึ่งเดือนนะนะคะ หวังว่าทุกคนจะถูกใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ